และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปถ.ครับ
แม้สภาพอากาศในช่วงฤดูร้อนที่ส่งผลให้ผิวถนนร้อนจัดขึ้นนั้น จะส่งผลให้เกิดปัญหายางระเบิดได้น้อย แต่หากผู้ขับขี่ต้องขับรถในสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างกระทันหัน อย่างเช่น ขับในสภาพที่มีผิวถนนร้อนจัด และไปพบกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน อย่างเช่นฝนตก หรือสภาพถนนที่มีน้ำเจิ่งนอง เป็นระยะเวลานาน หรือแม้กระทั่งการนำรถที่จอดบนพื้นถนนที่มีน้ำเจิ่งนอง ไปใช้วิ่งบนผิวถนนที่ร้อนจัดในทันที อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนั้นจะไปส่งผลให้ยางบวมหรือว่ายางระเบิด และอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงได้นะคะ ดังนั้นผู้ขับขี่ควรเพิ่มความระมัดระวัง และต้องไม่ขับรถด้วยความเร็วสูง ไม่บรรทุกน้ำหนักมาก รวมทั้งเรียนรู้เทคนิคการขับขี่ในเส้นทางเสี่ยง ที่มีทัศนวิสัยไม่ดี เพื่อเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนอีกทางหนึ่งนะคะ กรมการขนส่งทางบก Everyday for Everyone ทุกๆวันเพื่อทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ